หมายถึงว่าเตียงตัวนี้มีแบตในตัวเนาะ
อันนี้ไม่ ใช่ใช่ครับมันมีปุ่ม emergency มาฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยที่
อ่า
กรณีเตียงมีปัญหาเงี้ยมันจะตัดไฟ
เตียงมีปัญหาในกรณีนี้หมายถึงว่าตัวนี้มันควบคุมไม่ได้หรือว่าแบต
ถ้ามีปัญหาเตียงมันมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับผมกดเราจะไม่ใช้ไฟที่ตัวเตียงอย่างเงี้ยผมมากดที่ตัวนี้ได้เลย
ไอ้นี่นะ อ่า อ๋อกดที่ตัวปุ่มนี้ได้เลย
ใช่ครับถ้าจะใช้งานเราก็ต้องบิดเดี๋ยวต้องสอน
อืม
ใส่แท็ก
อ๋ออันนี้คือ
มันจะติด
ปุ่มเปิด
หน้าจอ <coughs> มันก็จะมี3เมนูนะครับผม เมนูการควบคุมท่าก็จะมีตำแหน่งอันนี้คือปรับหลังขึ้น ตามลูกศร
แต่ว่ามันต้องกดค้างใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับต้องกดค้างแล้วก็กดลูกศรลงนี่ถ้าชันเข่าขึ้น
อ๋อ
ก็ชันเข่าลง อันนี้ท่าหลังก็ท่าชันเข่าขึ้นพร้อมกัน
อืม
ท่าชันเข่าลง อันนี้เตียงสูงขึ้นทั้งเตียงแล้วก็เตียงต่ำลง อันนี้เป็นท่าเอียง หัวสูงเท้าต่ำ
เออไอ้ท่าเอียงเนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไรครับอันนี้คือ
อันนี้ อ๋อ
อยากรู้จริง
มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกผู้ป่วยที่เป็นแบบ เลือดอะไรเงี้ย ต้องให้
อ๋อ
เลือดต่ำลง
ประมาณว่าเลือดไหลเวียนอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ใช่ครับผม
จ้ะ
ท่าก็จะประมาณนี้แล้วจะมีหน้า ฟังก์ชันการชั่งน้ำหนัก
อา
นี้ก็จะเป็นชั่งค่าเป็นน้ำหนัก เวลาเราจะชั่งน้ำหนักเรากด
บันทึกมันมีปุ่ม
ตรงค่าแล้วก็กดค่าเริ่มต้นให้มันเป็น00
อ่า
ตอนนี้ก็ขึ้นชั่ง ขึ้นชั่งเลยเลยครับมันก็จะมีน้ำหนักขึ้น
อืมโอเคอันนี้เป็นสาธิตการขึ้นชั่ง
ใช่ครับมันจะเป็นน้ำหนัก ของผู้ป่วย
อ๋อ
แล้วก็กดเก็บค่าบันทึกค่า
เก็บบันทึกค่าเวลา
ใช่ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับอันนี้
บันทึกค่ามันจะมีประจำมันจะจำอยู่ตรงนี้
อา
ครับผม
ที่บันทึกไว้โอเค
ใช่แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่มันแบบ ชั่งน้ำหนักอยู่แล้วก็ถ้าผู้ป่วย ลุกออกจากเตียงแล้วมันจะมีเสียงดัง มันจะมี
อืมจะมีเสียง
alarm เตือนใช่ครับ
เตือนเนาะ
มันต้องเปิดไว้ลองฟังดู
อ๋อต้องเปิด on สับเป็น on
มี การแบบผู้ป่วยอยู่ดีไปลุกออกก่อนเนี้ย มันก็จะมีเสียงเตือนดัง
อ๋อจะมีเสียงเตือนงี้
ใช่
อืมจ้ะ
ถ้าจะหยุดแล้วถึงมากดปิดถ้าไม่ได้ใช้งานกดปิด
อืม
อ๋อ
โอเคครับอันนี้ พวก
ตอนนี้มันก็จะบันทึกค่าถัดไปของวันถัดไป
อ๋อ
ถัดไปเรื่อยๆมันจะค่า
อาอันนี้ก็อันนี้แต่ว่ามันมีหน้าถัดไปไอ้พวกนี้มัน
หน้าถัดไปก็จะเป็นนี้ครับเป็นฟังก์ชันเหมือนจะปรับค่าต่างๆก็
อ่า
CPR ก็เวลาในกรณีฉุกเฉินในผู้ป่วยแบบ ฉุกเฉินต้อง CPR ต้องปั๊มหัวใจนะกดท่านี้เพื่อมันจะปรับเตียงให้เป็นท่าระนาบ
อือฮึ อืมจ้ะ
อันนี้ก็ปรับเป็นท่านั่ง ปรับท่านั่งดูทีวี
อ๋อถ้านั่งเนี่ยมันก็จะเตียงเนี่ยส่วนหัวมันก็จะยกขึ้นใช่ไหมครับ
กินข้าว ใช่ยกขึ้นเท้าจะต่ำ
หมายถึงว่ายกทั้งตัวนี้ด้วยตัวโครงเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วก็อันนี้เป็น คิ้วก็เป็นท่าเอียงเหมือนกันครับมันจะเป็นท่าเอียง เป็นท่าเอียงหัวต่ำเท้าสูง หยุดแล้วก็ปล่อยอันนี้ท่าสำหรับตรวจก็คือเป็นท่าระนาบ
อืม ระนาบปกติ
ใช่ใช่ครับผม ก็ปล่อยมันก็จะหยุด
อืม อ่า โอเคครับพี่ไอตัวสับแดงๆนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
ประมาณนี้ CPR เป็นเวลาเราปรับท่า พนักที่หนังขึ้นใช่ไหมครับผม กรณีฉุกเฉินผู้ป่วยนั่งอยู่ที่ท่านี้จะจับแบบให้ผู้ป่วยนอนเป็นท่าระนาบมันต้อง
มันก็จะ
CPR แล้วกดเนี้ย
สับปุ๊บแล้วลงเองเลยเนาะ
ใช่มันจะลงเราต้องคอยประคองด้วยถ้าลงแล้วมันจะลงเร็วมีน้ำหนัก
อ๋อ ไม่งั้นมันจะลง
ใช่ถ้ามีน้ำหนักมันจะลงเร็ว
แรงเลยเนาะ
กรณีที่ปั๊มหัวใจ
อืม อ๋อ อาๆครับ
แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีที่ ใส่ถาดเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ ถาดเอ็กซเรย์
อืมถาดเอกซเรย์ใส่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ใช่มันจะมีใส่ถาดเอ็กซเรย์ ช่องเสียบ ที่อยู่ตรง นะครับจะมีช่องใส่ถาดเอ็กซเรย์อยู่ตรงนี้
อ๋อเป็นช่องอยู่ทางนี้เนาะ
เนี่ยเสียบ
เสียบถาดโอเค
ใช่
จ้ะ อืม
ก็จะประมาณนี้
อ่ะประมาณนี้ครับพี่
ใช่มันก็จะมีฟังก์ชันล็อกท่าปลดล็อกล็อกท่าคือแบบไม่สามารถปรับอะไรได้เลย
อืม
ปรับไม่ได้
ก็คือเรากดฟังก์ชันไหนเสร็จแล้วเราก็กดล็อกท่าไว้เนาะ
ใช่ใช่ ไม่
กันเขาเลื่อน
สามารถใช่แล้วเราก็ถ้าปลดล็อกกดปลดล็อกมันตัวนี้หายไป
อืมมีรูปกุญแจโอเค
ประมาณนี้ ปุ่มข้างเตียงก็เหมือนกันครับมันจะกดตามสัญลักษณ์เลยครับรูปขาขึ้น ลง เตียงสูงขึ้นเตียงต่ำลงกำลังขึ้น
อืมแต่ว่ามันปรับเอียงไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ฟังก์ชันตรงนี้ปรับได้เฉพาะรีโมท
ถ้าเอียงต้อง ปรับรีโมท
โอเค จ้ะเรียบร้อยครับ
ครับ